รำสวดส่งวิญญาณสักท่อนหนึ่งครับที่ฝึกฝนมา
โอ้ยวิญญาณ
มาใกล้ครับมาใกล้ครับ
สุขสนไว้ขึ้นสวรรค์ ให้ลูกพ่อแม่ลูกคน เอ้ย ป้าเอ้ย ขอมากินข้าวนะแม่นะพ่อเด้อสินะ
ก็คือสวดส่งวิญญาณ
ส่งวิญญาณให้ขึ้นสวรรค์
ให้ขึ้นสวรรค์เพราะ
วันหาอะไร
ฮะ
คือวันที่หาอะไร
สวรรค์นภาลัย
ใช่
ไปก็ไปเถอะ
อิงฟ้าวราหาที่ซื้อโดนัทมาให้หนูพี่ฟ้าชาวเน็ตเขาบอกว่าอะไรรู้ปะเขาบอกว่าหนูจะคุยกับพี่ฟ้ากี่โมงเขาคิดว่าหนูไม่เคยคุยกับพี่ฟ้าเลย
คุยกันตลอดแต่ไม่ลงสื่อค่ะดู
กลับก่อนนะคะขอบคุณสำหรับโดนัทค่ะบ๊ายบาย
ทุกคนคิดว่าพี่ฟ้าจะเลือกโดนัทหน้าอะไรมาให้ ช็อกโกแลตเหรอ เรามาลองเปิดดูนะ อยากรู้เหมือนกันว่าเขาจะเลือก หน้าอะไรมาให้ ดู <laughs> เฮ้ย เฮ้ยเขาเก่งนะ ไม่มีหน้าไหนเลยที่ที่แบบไม่ชอบไม่กินอ่ะเป็น คือถ้าเราเลือกเราก็จะเลือกประมาณนี้เลยอ่ะ ดูดิ ถือว่าเก่งนะคะแต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้เลือกมาเพื่อให้เราชอบก็ได้เขาอาจจะเลือกอันที่เขารู้สึกว่าเขาก็อยากกินอะไรอย่างเงี้ย
สวัสดีคุณมีนากลับบ้านดีๆนะ ก็ไม่ได้ว่าอะไร
บอกมีนาดีกว่าพรุ่งนี้บอกให้รถไม่ต้องไปรับ
ไม่เคยกลับมั้งบ้านอะ ความรู้สึกของคนได้กลับบ้านก่อนมันสดชื่น
พี่มี
กลับบ้านดีๆพี่พูดได้แค่นี้แหละ
ไหม
ตอนนี้อยู่ที่กองของบางกอกคณิกา วันนี้เรามาถ่ายบางกอกคณิกากันนะคะสามวันรวด มิสแกรนด์ฉ่ำใช่เห็นเวลาขนาดออกกองเนี่ย
แม่ ต้องอย่างนี้นะ
ก็ยังจะต้องดูน้องๆผ่านทางไลฟ์สดเหมือนกัน ทำงาน ทำงานแต่ก็เช็คน้องๆตลอดนะจ๊ะ ทุกคนคือวันนี้พี่ฟ้าไปเห็นใน Twitter แล้วก็อดขึ้นไลฟ์ไม่ได้เพราะอยากจะเมาท์มอยกับแฟนคลับเหลือเกินเรื่องของหนัง The Marriage ที่ที่ตอนนี้ที่ฮ่องกงก็คือมีการเริ่มโปรโมทกันแล้วอะไรเงี้ยแต่ในไทยน่าจะยังน่าจะประมาณอีกสองเดือนในไทยก็น่าจะได้เริ่มเห็น teaser กันแล้ว ซึ่ง ตอนที่เลี้ยงปิดกล้องของ The Marriage พี่ฟ้าได้มีโอกาสเห็น teaser แล้วแต่ไม่รู้ว่าจะเป็น final teaser หรือยังหรือเปล่า แต่เท่าที่ได้เห็นวันนั้นคือมันแบบ มันกัดฟันและกรี๊ดอะทุกคนเข้าใจว่ามันไม่ได้ว่าแค่กรี๊ดอย่างเดียวมันเป็น feel แบบแบบ อย่างเงี้ย ซึ่งก็อยากให้ทุกคนได้รอดูว่าว่าจะเป็นเช่นไร กล้องสรุปคือยังไงหากุญแจรถเจอหรือยัง อ้าว
เอา
เจอแล้วเหรอ
ถ้าถ้ากล้องมาไม่ เออ
คุณก้องคุณก้อง
ถ้ากล้องมาไม่ได้พี่จะไปรับเลยจะให้พี่บีไปรับ แต่ถ้าพี่เป็นพี่ฟ้าพี่ก็จะปล่อยให้ขึ้นรถเมล์ เพราะว่าผู้หญิงมันเก่ง
สวัสดีค่ะคุณก้อง say hi say hi วันนี้ก็คืออยู่ดึกเหมือนกัน เราก็อยู่อุ้ย อย่ายิ้มอย่ายิ้มอย่ายิ้มให้เพ เอาเท่าไร เอาเท่าไร ก็แล้วแต่จะให้อะไรตอบแทนก็ตอบแทนมา เมื่อกี้เราพูดกันถึงเรื่องอะไรหนังใช่ไหม The Marriage ไม่ไม่ spoil ดีกว่าว่าเป็นหนังแนวไหนแต่ว่าอยากให้ทุกคนเตรียมทิชชู่ไปเยอะๆแล้วก็เตรียมแบบว่าขวัญเอ้ยขวัญมาขวัญเอ้ยขวัญมาอย่างเงี้ยเยอะๆนะคะ แต่ว่าที่แน่ๆก็คือ ปีนี้น่าจะได้ดูกันหลายอยู่อะจนไปถึงต้นปีหน้ากลางปีหน้าฉ่ำๆเพราะว่า เอ่อหลังจากบางกอกคณิกา เสร็จก็จะต่อด้วย The Marriage แล้วก็จะต่อด้วย ไม่รู้ว่าไหนจะก่อนกันระหว่างโปรเจกต์ลับอันนี้กับหยดฝน กลิ่นสนิมนะคะก็จะมีตอนนี้มี confirm แล้วทั้งหมดสี่โปรเจกต์แต่จะมีอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่ ทางผู้ใหญ่เขาก็ติดต่อมาแล้วแหละ ขอวันมาแล้วในการถ่ายทำแต่เราต้องมาดูว่าทางกองมิสแกรนด์นะคะหรือว่าบอสณวัฒน์เนี่ยจะ ให้คิวเขาไหม เป็นหนัง หนังไม่ใช่หนังหรอกเป็นซีรีส์น่าจะเป็นซีรีส์ ผีนั่นเอง
แม่แม่ดูหนังผี
แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นหนังผีแนวไหน
พี่หมีเราไปนั่งตรงนั้นกันไหม
อาจจะเป็นหนังผี comedy หรือเป็นหนังผีหนังผีเลย
ข้างหน้า
ก็รอดูนะคะ
มียุงปะ
บอกบอสรับละครเวทีหน่อยต้องทุกคนต้องไปบอกค่ะพี่ฟ้าน่าจะ น่าจะน่าจะบอกไม่ไหวละ <laughs> ทุกวันนี้ทำงานเหมือนติดหนี้ร้อยละยี่สิบ <laughs> เหมือนติดหนี้หมวกกันน็อกอะทำงานแบบ เขาบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงกอบโกยก็โกยเยอะตอนนี้กล้ามขึ้นหมดแล้ว <laughs> คืนนี้เลิกตีไหน กองเขาขอไปถึงตีสี่ แต่ไม่รู้ว่าของพี่ฟ้าจะหมดตอนไหนเพราะว่าเรื่องของคิวอ่ะมันสลับขึ้นลงขึ้นลงได้ตลอดถ้าเราได้สลับก่อนก็อาจจะเสร็จก่อน มันจะเสร็จแล้วไงมันเหมือนใกล้จะหมดแล้วนะคิวที่พี่ฟ้าจะถ่ายบางกอกคณิกา เหลืออีกไม่ถึง สิบคิวละ โตกว่าอายุนะนี่รู้สึกว่าใช้ชีวิตโตกว่าอายุจริงๆไม่ว่าจะเรื่องของการ เรื่องของทัศนคติเรื่องที่เราต้องเจอหรือว่าเรื่องของการทำงานเรื่องของความรับผิดชอบวินัยอะไรต่างๆรู้สึกว่า เอ่อต้องโตกว่ายี่สิบเก้าอ่ะรู้สึก แต่รู้สึกว่า ความโชคดีก็คือ ยังโชคดีที่แบบร่างกายเราก็ยังสู้ไงตื่นมาก็ยังมีแบบ energy ในการทำงานอยู่แบบว่าทุกคนอาจจะมองว่าเฮ้ยตลอดสองปีมานี้ทำงานหนักเปล่านี่ทำงานหนักมาตั้งแต่ตอนเด็ก ร้องเพลงหาเงินตั้งแต่หกขวบแล้วอะคือมันไม่ใช่ว่าเพิ่งมาทำงานหนักแต่ว่างานที่ประสบความสำเร็จที่ได้เงินเยอะก็จะเป็นสองปีนี้ ที่เราทำงานแบบ เออเกือบทุกวันจริงๆพี่ฟ้าก็ รู้สึกดีใจที่ทุกคนแบบตื่นเต้นไปกับผลงานที่เราตั้งใจมากๆอย่างที่บอกว่าเรื่องเนี้ย ก็คือไม่ <laughs> ไม่ได้ห่วงสวยเลยแล้วก็เล่นแบบสุดความสามารถ สำหรับภาพยนตร์เรื่องแรกในชีวิต เอ ไม่มีอะไรจะเสียเพราะว่าทุ่มหมดหน้าตักแล้วจริงๆ ไม่ว่า feedback มันจะกลับมายังไงเราก็เราก็ แบบ ตั้งใจโคตรๆเลยอะอยากให้ทุกคนรอดู วันนี้คือมันมีช่วงตอนพี่ฟ้าถ่ายตอนเช้า แล้วจะมีเบรกตอนบ่าย ก็คือ location ที่เราถ่ายอ่ะมันอยู่ใกล้ๆกับห้างเซ็นทรัลก็เลยแบบว่าจะไปซื้อของแล้วก็หาอะไรกินใช่ไหม ก็ชวนตอนแรกก็ชวนใน ทุกคนไปนี่แหละสรุปตอนแรกก็คุยกันดิบดีโอ้ยจะไปกันยกขโยงไป สุดท้ายก็มีแค่พี่ฟ้า มีน้องก้องแล้วก็มี พี่ซัน พี่หมีต้องเฝ้ามีนาเพราะว่ามีนาไปไม่ได้ละ เพราะว่าเป็นซีน night ซีนแรกเดี๋ยวไม่ทัน <laughs> ไปนั่งกินข้าว หันมาถามกล้องว่ากล้องทุกสายตาจับจ้องมาจริงๆเธอคิดว่าคนจะคิดว่าเราเดทกันป่ะ <laughs> เขาคิดว่าเราเดทกันป่ะวะอะไรเงี้ย ก็เลยสลับที่นั่ง <laughs> พี่ฟ้าให้กำลังใจตัวเอง ยังไงบ้างคะ ชอบใช้คำว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไปอะทุกเรื่องเลยอะไม่ว่าพี่ฟ้าจะเจอเรื่องอะไรก็แล้วแต่เว้ย มันจะดีหรือไม่ดีก็จะชอบคิดว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไป ใช้จนกลายเป็นคนที่ขี้เกียจอธิบายหรือขี้เกียจพูดเวลาที่โดนเอาเปรียบ หรือเวลาที่โดนคนใส่ร้ายโดนคนพูดถึงในทางที่ไม่ดี โดนดูถูกโดนกดดันโดนว่าโดนโดนเอ่อเขาเรียกอะไรอะแบบ ดูแคลนต่างๆหรือบางคนแบบ เข้าใจเราผิดกลายเป็นคนที่พอเราชอบใช้คำเนี้ยช่างมันเดี๋ยวมันก็ผ่านไปเดี๋ยวมันก็ผ่านไปเออเดี๋ยวมันก็ผ่านไปช่างมันเถอะ จนกลายเป็นคนแบบ เฉยเมยกับทุกเรื่องไปได้โดย โดยปริยาย เพราะฉะนั้นเวลาที่เจอเรื่องแย่ๆอะไรก็ตามที่เข้ามา ก็จะชอบแบบ เดี๋ยวมันก็ผ่านไป ในหนึ่งวันแม่งผ่านไปเร็วมากก็เดี๋ยวมันก็ผ่านไป เดี๋ยวก็ลืม เดี๋ยวเวลาก็เป็นเครื่องพิสูจน์เองอะไรอย่างเงี้ย ชอบถึงขั้นที่จะสัก ที่ ในร่างกายเหมือนกันคำนี้ แต่คิดอยู่ว่าจะสักเป็นภาษาอะไรดี มันก็เป็นคำที่พ่อพี่ฟ้าแบบ สอนแล้วก็ใช้จนติดตัวมาถึงทุกวันเนี้ยตั้งแต่เด็ก อยากกอดพี่ฟ้ามาสิ กอด พอไหม ฮัก อันนี้ไปลงละคร มีในฉากเหมือนกันไปรอลุ้น ความหนวดทะลุฟิลเตอร์ใช่ เป็นคนที่เหมือนแบบไม่ว่าจะเป็น ผมเป็นคิ้ว เป็นหนวด เป็น ขนหน้าแข้งอ่ะก็คือเยอะหมด ตอนนี้เริ่มสลับมาใช้ซันซิล สีส้มแล้ว คือซันซิลสีเขียวก็ยังใช้อยู่เพราะว่าใช้แล้วผมยาวเร็วใช่ปะยาวเร็วจริงอะดูอะเนี่ยยาวแล้วเนี่ย แต่ สลับมาใช้สีส้มบ้างแล้วตอนนี้ ผอมลงน้ำหนักลง ช่วงที่ทำงานเยอะๆๆแล้วจะกลับมาน้ำหนักขึ้นเท่าเดิมอีกแล้วพอกองนี้จ้ะ กองนี้ทำกับข้าวเลิศเกิน เลิศถึงขั้นต้องห่อกลับบ้าน กองเนี้ย ทำกับข้าวรสชาติฝีมือเหมือนแบบ เหมือนได้กินฝีมือแม่เลยอะจัดจ้าน อยู่เนี้ยกินไม่หยุด
นอนครับ
กรีดอะไร
แน่นอน
ยังบอกกรีด
หล่อคู่
ดูขนตา
ไอ้หนุ่มผมยาว
เออหนุ่มผมยาวเวอร์ แต่บทยากแต่ซีนที่จะเข้าวันเนี่ยที่จะรอเข้าเนี่ยซีนต่อไป ยากมากๆเพราะเป็นซีนแบบ ไคลแม็กซ์ แล้วก็แบบต้องถ้าซีนนี้ on ไปต้องมีคนร้องไห้ตามแน่นอนเพราะว่ามันซึ้งมาก สำหรับซีนนี้ก็อาจจะต้องใช้เวลาในการถ่ายทำ เข้ากับพี่อ้อม แล้วก็พี่ต้อม ถ่ายไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วแปดสิบแล้วค่ะคิดว่าแปดสิบเปอร์เซ็นต์ละ โหทุกคน production มันใหญ่อ่ะมันใหญ่มากมัน มันโคตรจะคุ้มคนดูเลยอ่ะคนดูอ่ะคุ้มมากรู้ปะ ใครที่ได้ดูบางกอกคณิกาพี่ฟ้าแบบเอาหัวไปประกันเลยว่าโคตรคุ้มคุณได้ดู production ในยุคสมัยของรัชกาลที่ห้าหรือหนังพีเรียดที่มันแบบ เสื้อผ้าหน้าผม เอ่อชุด แบบอาหาร สถานที่โชว์ต่างๆแต่ว่าโชว์เนี่ยจะมีความร่วมสมัยอาจจะไม่ใช่เป็นพีเรียดร้อยเปอร์เซ็นต์โชว์อาจจะมีร่วมสมัยแต่ไปลุ้นเอาว่าเป็น เป็นเป็นเป็นโชว์อะไร